สวัสดีค่ะนักเรียนคะวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการจำแนกชนิดของรูปสามเหลี่ยมโดยพิจารณาจากขนาดของด้านนะคะ นักเรียนคะ ครั้งที่แล้วเราเรียนการพิจารณาสามเหลี่ยมจากมุมไปแล้วทีนี้เรามาดูจากความยาวด้านนะคะตัวอย่างสามเหลี่ยมด้านเท่า สามเหลี่ยมด้านเท่านะคะมีสมบัติว่ารูปสามเหลี่ยมที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ด้านทุกด้านยาวเท่ากันยังไงนักเรียนคะดูที่สัญลักษณ์นะคะนักเรียนจะเห็นว่าด้านที่หนึ่ง ด้านที่สองและด้านที่สามนะคะทั้งสามด้านเขาใช้สัญลักษณ์ บอกความยาวโดย ใช้สัญลักษณ์หนึ่งขีดนะคะ ถ้า ทั้งสามด้านนะคะไม่ใช่หนึ่งขีดสมมุติ เพิ่มมาสองขีด ทุกด้านก็จะต้องมีสองขีดเท่ากันค่ะ จำนวนขีดที่เท่ากันจะบ่งบอกว่าความยาวด้านนั้นๆมีขนาดเท่ากันค่ะ ดังนั้นสามเหลี่ยมนี้นะคะเราจะเรียกเรียกว่ารูปสามเหลี่ยมด้านเท่านะคะเพราะมีด้านทั้งสามด้านยาวเท่ากัน ไปดูสามเหลี่ยมต่อไปค่ะสามเหลี่ยมหน้าจั่ว สามเหลี่ยมหน้าจั่วนะคะคุณสมบัติของสามเหลี่ยมหน้าจั่วคือ จะมีด้านสองด้าน ยาวเท่ากันนะคะ รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านยาวเท่ากันสองด้านสองด้านยังไงคือด้านข้างตรงนี้ เห็นไหมคะ สามเหลี่ยมด้านเท่าจะมีด้านที่สามที่ยาวเท่ากันด้วยแต่พอเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะมีเพียงแค่สองด้าน จำง่ายๆค่ะมีสองด้านเรียกว่าสามเหลี่ยมหน้าจั่วซึ่งลักษณะของสามเหลี่ยมหน้าจั่วเนี้ยจะมีลักษณะคล้ายๆกับหลังคาบ้านค่ะ จั่วบ้านเรานั่นเอง ต่อไปค่ะสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่าจะมีคุณสมบัติว่า รูปสามเหลี่ยมที่มีด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากัน ด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันยังไงนักเรียนจะเห็นว่า ด้านที่หนึ่งมีหนึ่งขีดด้านที่สองมี สองขีดและด้านที่สามมี สามขีดเห็นไหมคะแต่ละด้านของสามเหลี่ยมนี้ไม่เท่ากันเลยสักด้าน ดังนั้นอ่ะเราจึงเรียกว่าสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า มาดูสรุปค่ะเริ่มที่สามเหลี่ยมด้านเท่าด้านเท่าแปลว่าด้านทุกด้านยาวเท่ากัน สามเหลี่ยมหน้าจั่ว คือด้านยาวเท่ากันสองด้าน และสามเหลี่ยมด้านไม่เท่า ด้านแต่ละด้านยาวไม่เท่ากันเลยนะคะ นักเรียนคะลองพิจารณาดูนะคะ